TANUDAN
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีเกมใหม่ล่าสุดนะครับ มานำเสนอให้เพื่อนๆ ลองโหลดมาเล่นกันนะครับ นั่นก็คือเกม Final Fate TD ตบมือ สำหรับเกม Final Fate TD นะครับ เป็นเกมแนว Tower Defense นะครับ ที่ผสมกับแนวเกมการ์ดครับผม ซึ่งมีการ์ดให้เราเลือกสุ่มมากมายหลากหลายตัวละครเลยครับผม และที่สำคัญนะครับ มาพร้อมกับตัวละครสไตล์อนิเมะที่ทั้งเท่และดูน่ารักมากเลยล่ะครับ วิธีการเล่นก็ไม่ยากเลยนะครับ แค่เรานำตัวละครของเรานะครับ ไปวางตามจุดต่างๆนะครับ แล้วจากนั้นตัวละครของเราก็จะทำหน้าที่สับและเฉือนศัตรูที่บุกเข้ามายังดินแดนวอลเกอร์ของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเล่นไม่เป็น เพราะเกมนี้เนี่ยมีระบบสอนการเล่นตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับในช่วงแรกเนี่ยพอเราผ่านไปได้ปุ๊บรับรองเลยครับทุกคนจะเล่นเป็นและสนุกกับเกมนี้อย่างแน่นอนครับผมดังนั้นเริ่มเกมกันเลยดีกว่าไป และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ดินแดนวอลเกอร์แล้วครับผมมาที่ quest กันเลยครับนี่ครับกดมาที่ quest ตอนนี้ผมมี quest หนึ่งที่ยังทำไม่เสร็จนะครับก็กด start กันได้เลยอ่าวิธีการเล่นนะครับอย่างที่บอกครับหยิบตัวละครของเรานะครับมาตั้งเป็นป้อมครับผมอ่าเราก็เลือกเลยผมเอาเลวี่ไว้ตรงกลางแล้วกันอ่าแล้วก็เอานี่บราวบราวน์อ่านชื่อยากเนาะ <laughs> บราวอันไว้ข้างบนนะครับเพราะว่าบราวอันทำหน้าที่ stun นั่นเองอ่าตรงนี้ก็วางตำแหน่งให้ครบครับผมพอเราวางตำแหน่งครบแล้วครับผมวางกลยุทธ์เรียบร้อยแล้วก็เริ่มสตาร์ทเกมกันได้เลยมาพอเริ่มสตาร์ทเกมนะครับเหล่าปีศาจสัตว์ประหลาดทั้งหลายก็จะบุกเข้ามานะครับผมอ่าทีนี้เราก็ใส่ skill ให้กับตัวละครของเราเลยครับผมนี่เอฟเฟกต์เนี่ยทำออกมาได้ดีมากครับผมน่าเล่นจริงๆครับผมเล่นยังไงก็ไม่เบื่อครับผมเกมนี้เอ้าสัตว์ประหลาดหลุดเข้ามาแล้วครับโอ้โอ้โอ้มาแล้วตัวหนึ่ง <laughs> เรียบร้อยโหโอ้โหโอ้โหท่าทางด่านนี้จะหินนะครับรูปแบบ gameplay นะครับง่ายมากครับผมแล้วก็ใส่ skill ให้ตัวละครไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับจนกว่าเกมจะชนะครับผมอ่าจริงๆตอนนี้เนี่ยผมชนะไปแล้วนะครับแต่มันไม่ได้สามดาวครับผมอยากให้ได้สามดาวแน่นอนครับผมเราต้องมีตัวละครเก่งๆครับอ่าดังนั้นไปสุ่มการ์ดกันครับผมกลับมาที่หน้า main ครับผมอ่าพอกลับมาที่หน้า main ก็จะพบกับดินแดนวอลเกอร์เหมือนเดิมครับก่อนที่เราจะไปสุ่มการ์ดนะครับอย่าลืมกดรับรางวัลนะครับ Legendary Hero นะครับได้ทุกวันเลยอ่าพร้อมแล้วหรือยังครับกับการสุ่มการ์ดถ้าพร้อมแล้วมาลุ้นไปพร้อมๆกับผมครับกดไปได้ตัวอะไร เอส เอส อาร์ หรือเปล่า
I've lost my memory,
อ่าบ
but my power remains intact.
ลาอันนะครับผม
Is this some kind of punishment?
เราได้ตัวนี้มาแล้วครับผมแต่ไม่เป็นไรครับก่อนหน้านี้ผมสุ่มไปแล้วรอบนึงนะครับอ่าผมได้มาตัวหนึ่งครับผมเป็นดาวินชีนะครับเรามาดูกันว่าดาวินชีเนี่ยเธอจะเก่งมากหรือเปล่านะอ่าทีนี้ผมก็เปลี่ยนตัวละครเชน
This is a drag.
อ่า
Another
นี่ใส่ดาวินชีเข้าไปแทนยูตูนะครับผมอ่าโอเคครับเรามาอัปเกรดให้ตัวละครของเรากันดีกว่านะครับมีอะไรใส่ให้หมดครับผมเขาเรียกว่าเปย์สาวครับผมอ่าโอเคอัปเกรดเข้าไปยิ่งเราอัปเกรดตัวละครมากเท่าไหร่ครับการชนะเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ง่ายมากขึ้นครับผมนี่แล้วที่สำคัญครับผมพอเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยผมแทบจะไม่อยากไปเล่นอย่างอื่นเลยเพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยสามารถพูดคุยสื่อสารกับเราได้ด้วยมีเสียงพากย์ด้วยนั่นเองอ่า
Hi there,
นี่ได้ยินเสียงพากย์ครับ
Realmwalker. No, I don't look for.
โหเสียงน่ารักมากแทบจะไม่อยากไปไหนเลยปลื้ม
I was expecting someone taller.
ครับผมนอกจากจะอัปเกรดเลเวลของน้องเขาแล้วนะครับเราก็สามารถ
Gained from numerous
ตีบวกชุดเกราะให้ได้ด้วยนี่
No, I was. The Empress is resting.
มีเท่าไหร่เปลไม่ยั้งครับผม
Please do. The Empress. I was expecting someone
โอเคทีนี้ครับเราก็พร้อมแล้วล่ะครับผม
taller and stronger.
เกมนี้นะครับไม่ว่าจะเล่นกี่รอบแพ้กี่รอบเราก็สามารถเล่นใหม่ได้เรื่อยๆครับผมอ่าเล่นทั้งวันก็ไม่เบื่อครับรับรองได้คราวนี้แหละผมต้องชนะใกล้แล้วครับใกล้ชนะแล้วอีกนิดเดียวโอ้เรียบร้อยครับผมตอนนี้เราก็ชนะได้สามดาวมาแล้วนะครับโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Final Fate TD ทั้งตัวละครกราฟิกเอฟเฟกต์เรียกได้ว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมากเลยล่ะครับดังนั้นอย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับแล้วถ้าใครโหลดมาเล่นแล้วเนี่ยสุ่มการ์ดได้ตัวละครไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาอวดกันด้วยนะครับผมรับรองเลยว่าทุกคนจะต้องสนุกไม่ผิดหวังกับเกมนี้ครับผม Final Fate TD ก่อนจะจากกันไปนะครับผมมีคลิปพากย์สนุกๆให้ทุกคนดูกันด้วยนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรสในการเล่นนั่นเองครับผมดังนั้นอย่ารอช้าครับไปดูกันเลยณดินแดนวอลเกอร์สวัสดีทุกคนผมสกายซับเบนเองนะผมคือวีรบุรุษอัศวินนักดาบผู้ยิ่งใหญ่ที่คอยปกป้องดินแดนวอลเกอร์แห่งนี้จากการรุกรานของเหล่าสัตว์ปีศาจเองไงล่ะเท่ใช่ไหม
วีรบุรุษ อัศวิน นักดาบ
ผู้ยิ่งใหญ่
อย่างงั้นเหรอ
เอออันตรายอันตรายเออนี่พวกเธอปล่อยให้มันหลุดมาได้ยังไงเนี่ยโอ้โอ้โอ้อันตรายเออ
กล้าพูดนะพ่อวีรบุรุษอัศวินนักดาบผู้ยิ่งใหญ่ ปล่อยให้ผู้หญิงอย่างพวกเราไปสู้แท้ๆยังจะเคลมผลงานเป็นของตัวเองอีกนะ
หุบปากไปเลยยายงูพิษ ฉันน่ะคอยวางแผนอยู่ไงเล่าถ้าไม่วางแผนดีๆจัดตำแหน่งการรบให้พวกเธอทุกคนเราจะชนะมาได้แบบนี้ทุกครั้งเหรอดังนั้นผลงานน่ะส่วนหนึ่งมันก็ของพวกเธอด้วยแต่ส่วนใหญ่เป็นของฉัน
น่าเกลียดที่สุดเลยฮะ พูดถึงการวางตำแหน่งทำไมถึงเอาคุณบาเอ้าไว้ตำแหน่งท้ายสุดทุกทีเลยล่ะคะ
นั่นก็เพราะว่าในระดับ เอส อาร์ ที่ฉันมีบาเอ้าดูพึ่งพาได้ที่สุดแล้วยังไงเล่า ฉันเลยต้องการให้เขามาคุมส่วนท้ายเผื่อว่ามีศัตรูหลุดเข้ามาได้เขาจะได้คุ้มครองฉันเออ หมายถึง คุ้มครองปกป้องไม่ให้พวกสัตว์ปีศาจบุกผ่านเข้าเมืองมาได้ไง
แล้วที่ฉันให้อยู่หน้าสุดบ้างล่ะแล้วก็ตรงกลางบ้างล่ะ
อย่าสงสัยมากจะได้ไหมเล่าเธอเป็นถึงระดับ เอส เอส อาร์ ตัวเดียวของฉันเลยนะถ้าตัดกำลังศัตรูได้ก่อนมันก็ดีกับคนอื่นๆไม่ใช่หรือไงอ่ะพวกเธอจะบ่นทำไมกันล่ะเนี่ยยังไม่เข้าใจความสำคัญของสถานการณ์ตอนนี้อยู่อีกหรือไงถ้ายังไม่เข้าใจฉันจะเล่าให้ฟังอีกรอบก็ได้ พันกว่าปีที่ผ่านมาราชาปีศาจผู้บงการอยู่เบื้องหลังโมฆะภัยพิบัติพ่ายแพ้ต่อพันธมิตรของมนุษย์อมนุษย์และเทวดา อำนาจของเขารวมตัวกันเป็นสามผลึกกระจัดกระจายไปทั่วลูน่าผู้ผนึกพลังมหาศาลเปลี่ยนมนุษย์จำนวนมากในปวงบ่าวของปีศาจตอนนี้วิกฤตปรากฏขึ้นอีกครั้ง ฉันคาดเดาจากการเกิดมวลล่าสุดของสัตว์ปีศาจ ในฐานะที่เป็นดินแดนวอลเกอร์และผู้ปกครองของลูน่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเราเพื่อจะ
พิทักษ์จักรวาลสินะ
อย่ามาพูดแทรกแบบนี้สิ
เล่ามาเป็นพันครั้งได้แล้วมั้งพวกเราก็แค่เหนื่อยน่ะขอบ่นหน่อยไม่ได้หรือไง
ไหนจะศัตรูที่มากขึ้นเก่งขึ้นทุกวัน ใช้พลังต่อสู้ก็เยอะ แถมชุดเกราะของพวกเราก็ไม่ได้อัปเกรด โอ้
ทีนี้ พวกเธอคงพอใจแล้วสินะ ถ้างั้น พวกเราไปลุยกันเลยออส ส่วนนาย บาเอ้า ช่วยอยู่ใกล้ๆฉันหน่อยนะ <laughs> อืม ยังไงก็ได้
เอ๊ะ ที่สกายซับเบน
อยากให้คุณบาเอ้า
อยู่ตำแหน่งท้าย
ก็เพื่อจะได้อยู่ใกล้ๆกัน
ๆงั้นก็แสดงว่าสกายซับเบน
สกายซับเบน ชอบคุณบาเอ้าอย่างนั้นเหรอ
ชอบคุณบาเอ้าอย่างนั้นเหรอ
นี่นี่บาเอ้านายอยู่ใกล้ๆฉันเอาไว้นะส่วนเรื่องพวกสัตว์ปีศาจน่ะปล่อยให้พวกผู้หญิงจัดการไปเถอะนายจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไงดีไหมล่ะบาเอ้า อืม